สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว <laughs> มีท่าเดี๋ยวก็นี้ <laughs> นะครับ วันนี้ผมเอาหม้อทอดไร้น้ำมันออกมาเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Aconatic ANAFY 6013 เขาให้มาสีขาวนะครับ ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็คือเห็นคนถามในคอมเมนต์คลิปอื่นๆเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เขียงนี่อีกนะ เขียงนี่ประมาณสัก 200 กว่าบาทนี่แหละใน Shopee นะครับ วันนี้เนี่ย มีเมนูที่จะทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แต่ว่าพ่อบ้านงานครัวเอาแตงโมมาทำไม นาทีนี้มันต้องมาละจริงๆนะครับ แตงโมเนี่ยนะฮะเราเคยเห็นผักที่เขาเอาไปย่างเยอะแยะเนาะ เอาจริงๆมันก็ไม่แปลกนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจะเอาแตงโมมาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมัน เขาว่ากันว่ามันเหมือนสเต็กเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มสเต็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะลองดูคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมไปเห็นเพจ Little Monster นะครับพ่อเหวงกับแม่ตุ๊กนะเขาเอาแตงโมเนี่ยไปย่างเหมือนฝรั่งนะครับ แต่เขาไปย่างเตาถ่านนะแต่เรามีหม้อทอดไร้น้ำมันนะผมยังไม่เห็นใครทำก็เลยจะลองมาทำให้ดูว่ารสชาติมันจะเหมือนสเต็กหรือว่ามันจะเหมือนปลาหมึกเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ ก็ไปซื้อแตงโมมาเรียบร้อย ลูกนี้ 70 บาท เนาะเดี๋ยวก็จะใช้ประมาณสัก 2-3 ชิ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแล้วก็น้ำจิ้มสเต็กนะฮะคือของ Little Monster เนี่ยแม่ตุ๊กเขาก็จะทำน้ำจิ้มมันสูตรของเขาเนาะแต่อันนี้เราไม่มี <laughs> วัตถุดิบมันเขาอะบางอย่างเขาใช้อะไรไม่รู้ผมยังไม่รู้จักเลยนะครับ ก็เลย adapt เอานะลองใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ย่างสเต็กแล้วก็ย่างธรรมดาเนี่ยดูซิว่ามันจะ ว้าวเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะครับมาลองดูเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาปอกแตงโมกันนะ เอา น้ำจิ้มลงไป ปุ๊บ ที่จริงเราเป็นแว่นเป็นแว่นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เอามันธรรมดาไป ผมจะปอกเปลือกทั้งลูกนี่แหละ ที่เหลือก็เอาไว้กินแบบธรรมดานี่แหละปกติเนาะ ผมเห็นเขาปอกอย่างนี้นะก็เลยปอกตามเขา จุ๊บ พอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งนะครับนี่เราจะเอาตรงกลางที่มันเป็นแว่นใหญ่ๆเลย ทำให้มันเป็นแว่นสัก ประมาณเซนหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่เท่ากัน พยายามให้มันผ่ายากอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ระวัง มีดด้วยนะ ได้ละ วันนี้ผมจะทดลองอยู่ประมาณ3ชิ้น นี่ ที่เหลือไปใส่ตู้เย็นกินต่อ เดี๋ยวอันแรกผมจะลองทา น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะ เขาบอกว่ามันเหมือน ปลาหมึกก็จะลองเลย จืดจืดจืด น้ำจิ้มมันก็คงซึมเข้าตรงเนื้อแตงโมบ้างแล้วเนาะ ทีนี้ก็ไปใส่ในหม้อทอดนะครับ อันนี้ไม่ได้ลองอะไรนะเอาวางไว้อย่างนี้เลย ผมจะใช้อุณหภูมิประมาณสัก180องศานะครับแล้วก็ เอาเวลาสัก10นาทีก่อน คือระหว่างนี้เราต้อง เปิดออกมาทาน้ำจิ้มด้วยบ่อยๆนะผมจะลองดูนะครับ ผ่านไป5นาที ดู แห้งลงไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำจิ้มซีฟู้ด ทาเพิ่มไปอีกหน่อยเนาะ ครบ10นาทีละขอดูหน่อย โอ้มันก็แห้งในระดับหนึ่งนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ผม พอใจ ผมไม่รู้ว่ามันจะพลิกได้หรือเปล่า เอาพลิกได้พลิกได้ อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมว่ารอบนี้เอาสักอีก10นาทีก็ยังไหวนะ เนาะ ลองดูนะครับ180เวลา10นาที โอเค เรียบร้อยแล้วครับผ่านไปอีก10นาทีนะ ดูมันคล้ายๆหมูอยู่เหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวลองไปชิมให้ดู นี่นะ เดี๋ยวจะลอง ตอนหั่นมันก็ ความรู้สึกก็คือแตงโมและเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ อันนี้ขอบๆมัน ผมว่ารสชาติมันคล้ายไปทางปลาหมึกมากกว่านะ เพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดมันทำให้รู้สึกอย่างนั้นนะครับไม่ได้คล้ายไปทางเนื้อเลยนะ แต่ว่าเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ทานได้ แปลกมาก แต่ก็โอเคอะนะต่อไปเดี๋ยวผมจะ ลองไอ้2อันนี้จะเอาแบบธรรมดาหรือไม่ใส่น้ำจิ้มอะไรเลย1ชิ้นกับ นี่ น้ำจิ้มสเต็กที่เขาเอาไว้ราดสเต็กอะ เนาะเดี๋ยวจะลอง2อันนี้ด้วยโอเค อ่ะเรียบร้อยไปอีก2แบบนะครับเมื่อกี้เราชิมแบบทาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วเนาะอันนี้แบบธรรมดาที่แบบ ไม่ทาอะไรเลยนะเอาแตงโมไปย่างในหม้อทอดเฉยๆนี่แหละ มันก็เหมือนเอาแตงโมไปย่างอ่ะมันจะมีความหวานเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็มีกลิ่น ของการย่างอะนะ เนาะ อันนี้ไม่แปลกอะไรก็ถ้าใครเคยกินแบบอะไรเขาเรียกอะไรอะ จำไม่ได้ละบาร์บีคิวอะเนาะ อันนี้แบบ เดี๋ยวเอากลางๆดีกว่าที่มันโดน ซอสสเต็กอะเวลาเราเอาสเต็กไปย่างนะครับ อันนี้แบบทาด้วยซอสสเต็กนะ ขอเอาเม็ดมันออกนิดนึง เดี๋ยวขออีกหน่อยนะผมว่ารสชาติมัน คือมันไม่ไปทางเนื้อนะผมว่านะ ก็พอได้ สรุปเลยก็คือ ผมเอาแตงโมเนี่ยมาปอกเปลือกนะครับแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆวงกลมอย่างที่เห็นเนี่ยนะ อันแรกเอาไปทาด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ ใช้อุณหภูมิกับเวลาเหมือนกันหมดเลยคือ180 องศานะครับเวลาประมาณ20 นาทีอันนี้เราจะกลับด้านยังไงก็แล้วแต่เรานะเพื่อให้มันสุกทั้งสองด้าน แบบทาน้ำจิ้มผมว่าอร่อยสุดมันดูแปลกๆแต่ว่าทานได้ไม่ได้แบบ ไม่แบบทานไม่ได้เลยนะมันคล้ายๆปลาหมึกซะมากกว่าเนื้อด้วยซ้ำไปส่วนธรรมดาเนี่ยก็ธรรมดาจริงๆไม่มีอะไรแค่มีความหวานเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็มีกลิ่นออกควันๆส่วนไอทาซอส สเต็กเนี่ยนะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับก็คือมีกลิ่นของสเต็กอะไรขึ้นมาแต่ไม่ได้ว้าวนะสู้แบบทาน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้ผมก็เลยนึกขึ้นว่า วันหลังถ้าเราไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยย่างกำลังย่างหมึกย่างกุ้งย่างหอยอะไรอยู่ดีๆเนี่ยเราเอาแตงโมไปย่างต่อหน้าเพื่อนๆนะมันเป็นอะไรที่ว้าวดีนะ <laughs> แล้วมันทานได้อะทาน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะครับลองไปทำดูนะถ้าใครอยากลองนะครับอันนี้ก็แค่นี้แหละนะครับเอามาให้ดูเนาะมันใหม่ๆไงไปเห็นของ Little Monster มานะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับมีเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็เมนูง่ายๆที่ผมจะเอามาฝากคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านด้วยวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ